มันหลงหลงมาหน่อยนึง
อ๋ออันนี้ลูกหลงใช่ไหม
แล้วก็ แล้วก็พวกนี้ก็เริ่มเริ่มรู้แล้วครับ
พอนั้นออกดอกแล้ว
นี่เริ่มออกตาดอกใหม่
อันนี้เคยติดบ้างไหมเนี่ยตอนอย่างนี้
เอ่ออันนี้เพิ่งเพิ่งทำ
เพิ่งทำเพิ่งลองใช่ไหม
ครับ เอ่ออันนี้ผมใช้ล่างมัน
ครับ
ครับ
อันนี้นี่สุกยัง
ยังครับนี่ยัง
เหรอ
ต้องดูใช่เหรอดิ
อืมเอา
โอ้ย
วันนั้นเต็มต้นเลยนะตอนลงลงเฟซเนาะ
ใช่ครับ
สวยงามเลย
ชาบูอย่าไปยุ่ง
ยาง
ไปไป ไป
ไม่มีตกหล่นอยู่เลยเลยเนาะ
เออมีใต้มังมันกันเลย
นู่นน่ะข้างบนเนาะ
ในดอกมันเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะในดอกเลย
นี่แล้ว
ไม้ดอกถึงออกเออนี่
ออก
อืม
สรุปมันออกออกตั้งปีเนาะ
อ่าใช่ครับก็สองฤดูกาลเนี่ยครับแต่ว่าฤดูกาลที่ผ่านมานี้จะออกเยอะหน่อยติดติดเยอะหน่อยครับ
อีเปลวทั้งนั้นนะ
นี่นี่ตอนนี้เราไปเลยนี่นะนู่นนู่นอย่างออก
ก็อ่ามีมีอยู่ต้นเดียวครับที่ที่ติด
นู่นหรอ
อืม ไม่มีสุกเนาะ แสดงว่ามันมันเป็นแบบ มันเป็นทั้งปีสรุปแล้ว
ครับ
ได้มันจะดูกัน ถ้าติดมัน เรานี่สิเราที่เที่ยวสิ
แต่มีมีที่เทียมตัวผู้ตัวเมียครับ
เออนี่
มันก็เป็นเป็นทั่วนะ
นี่เป็นที่นี่เห็นไหม
อืมนี่ใช่อย่างนั้น
เออนู่นบ่บ่ลุยนู่นรอบต้นอยู่
มันเป็นหมดนะไม่ใช่ เป็นเฉพาะลำต้นอย่างเดียว
ไล่ทุกน้อยอยู่
โอ้แต่ตอนกิ่งติดนี่ผมว่าสุดยอดนะเนี่ยนะ
ครับไม่ไม่ไอไอตรงนู้น อ่า น่าจะประมาณสามปีแล้วครับต้มมัน
ตุ้มเนี้ยนะ แล้วแล้วดูรากไหม
แปด
ไม่ติดก็ไม่ติดผมลองดูดูหลายรอบ
สิบแปด
เออแล้วไอ้ไอ้เมล็ดที่ผมสั่งเอาไว้ได้แกะมั่งยัง
จนกิ่งแห้ง อ๋อมีอ่ามีมีอยู่ครับไม่ไม่ได้ส่งมาให้ทีอ่า
เก้า
เออเออเออ
ยี่สิบยี่สิบ
มีมีครับ
เดี๋ยวเอา
เอ็ดยี่สิบสอง
มาแล้วเอาไปแล้วเนี่ย
ยี่สิบสองน้อยอยู่
นี่นะ
เออ
ลุยเลยนู้ลุยเม้น
ลุก
ครับ
เนี่ยไอ้ช่อนี้สุกไหม
เลยนี่
ผมว่าผมต้องเรียกน้องแล้วมั้งเนี่ยดูหน้าแล้วดูเนี่ย
ครับครับ
สุกว่ะ
วันนั้นลุกแล้ว
อ๋อลูกนี้เสียแล้ว มันมีมันมีหน้ามีปากปลายนิดหน่อย
อืม
อันนี้ใส่ปุ๋ยอะไรบ้างอะไรนั่น
เออผมไม่ได้ใช้เคมีเลยครับ
นะ
มีเนี่ยมีพวกขี้ไก่หน่อยแล้วก็ปุ๋ยหมักหน่อย
อืมอืม ใช่ มัน
เนี่ยพวกผมพวกเอาเอาพวกวัสดุนี่กองนี้สุกไหมพี่
ดูดูไปต้นเหมือนทุเรียนเนาะ
ก็
คล้ายๆทุเรียนมากเลยลักษณะการแตกกิ่ง
ประประมาณมังคุดมากกว่าครับ
เนาะ
แต่ว่า
สุกไหม
ชอบ
มันยืนอยู่ตอนนั้นลูก
เออ
อืม
ยืนอยู่ตรงนั้น รับใต้มันยืนอยู่
ไม่แน่ใจครับ นี่ไม่น่า
เอาวิดีโอ
อ่าไม่ใช่ได้
เราเอาไป
เอาอันนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่อันนี้ไม่สุกนะครับเพราะว่าอ่ามันมันยังเขียวเขียวหน่อย
ไม่สุกนะฮะ
ทุกคนมันมันเลี้ยง
ไม่แน่นอนอ่าใช่มันจะเหลืองนะครับ มันพอหลังๆอย่างนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วครับ
อยู่หลังก็ได้
อ่ามันมันนอกเหมือนนอกฤดูกาลเกิน
เอาดูดู วิดีโอนะ
อืม เขาว่าเขาว่าขูดผิวมันดูถ้าผิวมันออกเหลืองเขาว่ามันสุกใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ยังไงเด็ดก็ไม่อร่อย
อืม
อืม
เด็ดแล้วมันมันจะติดฝาดๆหน่อยแล้วก็รสชาติไม่ไม่เข้มข้น
ใช่ไหม อืม
เหมือนทุเรียนตัดนะครับง่ายๆเหมือนกัน
เออใช่ใช่ใช่
เนาะ
หล่นกับตัดนี่ก็คนละอย่างกัน
มัน แต่สมมติว่าเรากินสุกกาต้นรสชาติมันก็จะอร่อย อร่อยอ่ะพูดง่ายๆว่า
อ่าเข้มข้นครับใช่มันมันงอมนะครับ อ่ากินแบบงอมๆอย่างนี้
นี่เป็นดอกจังหูเลยเนาะ